คือตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นค่ะ อย่างที่ทุกทุกท่านทราบนะคะว่า เมื่อปีที่แล้วเนี่ยปูเจอเรื่องหนักมาก เพราะว่านายกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะนำคู่กรณีไปบิดเบือนข้อเท็จจริงในรายการค่ะทำให้ เกิดผลกระทบเยอะมากทั้งทางด้านธุรกิจค่ะ ธุรกิจทุกอย่างพังเสียหายหมดเลยค่ะ แล้วก็ทางด้านครอบครัวค่ะ ลูกๆแล้วก็สามี นะคะ ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ แล้วก็ ปีที่แล้วเนี่ยป่วยน้ำหนักลดลงไปสิบโลนะคะ ต้องเข้าๆออกๆโรงพยาบาล แล้วก็ป่วยเป็นซึมเศร้าต้องทานยา ทุกวันนี้ก็ต้องทานยาอยู่ค่ะ ทางคู่กรณีนะคะ ด้วยเรื่องเรื่องเดียวนะคะ ยอดเงินที่ไม่ตรงกัน ยอดเงินของเขาสองล้านบาท ยอดเงินของพี่ปูคือประมาณล้านห้านะคะ ซึ่งยอดเงินที่ไม่ตรงกันในวันที่ไกล่เกลี่ยที่สน.ทองหล่อค่ะ เอ่อ เราพร้อมที่จะจ่าย ค่ะ แต่เขาไม่จบ เขาไม่รับเงินค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดจบในวันนั้นเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะ เอ่อ ทั้งคู่กรณีแล้วก็ทนายของเขาเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ที่จะไปเดินสายออกรายการประจานพี่ปูอะค่ะ เอ่อ พอไม่จบในวันนั้นเนี่ยเขาก็ไปออกรายการ ไปออกอีเวนต์ ไปออกงานได้เล่นหนังเล่นละคร ซึ่งในตัว เอ่อ พี่ปูเนี่ยกลับกันกลับไม่มีงานเลย ค่ะ แต่ในตัวเขา เอ่อ ใช้ชื่อเสียงพี่ปู เอ่อ ประจานพี่ปูเนี่ยเขากลับ เอ่อ มีงานขึ้นมาค่ะ ก็ ก็ลองดูว่าเมื่อก่อนนะพี่ปูเป็น เอ่อ อดีตนางเอกใช่ไหมคะ เป็นอดีตรองนางสาวไทยและขวัญใจช่างภาพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ พี่ปูมีงานต่อเนื่องมาโดยตลอดใช่ไหมคะ พอเขา เอ่อ มาประจานแล้วก็ทำให้ภาพพจน์เสียหายเนี่ยค่ะ มันก็มีผลกระทบกับงานเหมือนกันค่ะ ก็ เอ่อ ด้วยเรื่องเรื่องเดียวนะคะ เขาฟ้องมาตอนนี้สิบกว่าคดีแล้วค่ะ ทั้ง เอ่อ คดีแพ่ง คดีอาญา คดีหมิ่นประมาท พรบเช็ค เอ่อ ผิดสัญญาเงินกู้ค่ะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวรอศาลท่าน เอ่อ พิพากษาค่ะ มีคำพิพากษาก็ เอ่อ เดือนหน้าค่ะ ยี่สิบห้า ก็เดี๋ยวจะแจ้งสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ไปรอลุ้นคำพิพากษาด้วยกันค่ะ เพราะว่าทาง เอ่อ ลูกหมีนะคะ แล้วก็คู่กรณีเนี่ยไปแจ้งความที่สน.ทองหล่อว่าเป็นการกู้ยืมเงิน แต่มาฟ้องศาลว่าเป็นการฉ้อโกงร่วมลงทุนนะคะ ปูก็เลย เอ่อ นำหลักฐานเนี่ยให้ทางศาลท่านพิจารณาค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ก็วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าศาลจะมีคำพิพากษายังไงค่ะ เอ่อ สู้กลับทุกคดีค่ะ สู้กลับทุกคดีแล้วก็